นี่คือหัวของต้นหอมนะคะ เลือกซื้อต้นหอมที่มีหัวใหญ่ๆอ้วนๆแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee วันนี้จะพามาทำต้นหอมดอง โดยใช้ส่วนหัวนะคะ ตัดส่วนรากและส่วนต้นที่เป็นใบสีเขียวออก หลังจากนั้นนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ใส่เกลือลงไป2ช้อนชา แล้วใส่น้ำลงไปให้ท่วมค่ะ หลังจากนั้นก็คนให้เกลือละลาย วันนี้ใช้หัวหอมทั้งหมด 300 กรัมนะคะ จากนั้นแช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้เราไปเตรียมในส่วนของน้ำดองกันค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำส้มสายชู 50 ml น้ำ 50 ml นำไปตั้งไฟให้เดือดแล้วพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เมื่อครบ 1 ชั่วโมงแล้ว นำหัวหอมลงขวดโหลได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องล้างน้ำเกลือออกนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Mama Boonyamee ทาง YouTube และช่อง Mama Boonyamee สะใภ้เวียดนามทางเพจ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆนะคะ เมื่อหัวหอมเต็มขวดโหลแล้วให้กดลงให้แน่น เทน้ำดองที่เย็นสนิทแล้วลงไปให้ท่วมหัวหอม ปิดฝาให้สนิท ดองทิ้งไว้อุณหภูมิห้อง 3 วันถึง 7 วัน ก็สามารถนำออกมารับประทานได้แล้วค่ะ เมื่อหอมดองได้ที่แล้ว สีจะเปลี่ยน กลิ่นจะหอมขึ้น นี่เป็นหัวหอมดอง 3 วันค่ะ สีจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆนะคะ เทออกมารับประทาน รสชาติ หวาน เปรี้ยว และเค็มนิดๆค่ะ เหมาะกับเป็นเครื่องเคียงกันเลี่ยน ส่วนตัวทานกับส้มตำ ทานกับลาบ หรือทานเล่นได้แบบเพลินๆเลยล่ะค่ะ ถือเป็นเมนูยอดฮิตของคนเวียดนาม ที่ครอบครัวมักจะทำไว้ทาน หรือทำไว้ติดบ้านไว้เลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นของดอง แต่ถ้าเราทำเองจะลดปริมาณของเกลือ และสารเคมีหรือสิ่งเจือปนต่างๆได้ค่ะ เราจะทานของดองได้อย่างสบายใจ